ตัวจริงของพี่อ้ำในพันทิปแล้วก็หนังสือต่างๆที่ลงรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นรูปเป็นรูปไหน
เนี่ยค่ะรูปเนี้ย
รูปอะไรคะ
นี่ครับ คนนี้
ค่ะ
อ๋อ นี่เป็นเพื่อนกันค่ะ คนนี้เป็นเพื่อนกันใช่
นี่คุณแอมพิธานอัน
เขาบอกว่า
ค่ะ
นี้คือใครครับชี้แจงหน่อย
เป็นหนุ่มคนใหม่แอมพิธา
ใช่หนุ่ม
เออ
นี่จริงป่ะครับพี่
โรเล็กหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ เป็นเพื่อนกันจริงๆค่ะ ส่วนอีกหนุ่มหนึ่งที่มีข่าวก็เป็นเพื่อนกันเรียนรังสิต
เออ
ครับ
ค่ะ เรียนห้องเดียวกันเลย ส่วนอีกคนไม่รู้จักค่ะ
อ๋อ
คุณโจ คุณโจไม่รู้จักค่ะ
โจโจ
คุณโจไม่รู้จัก
อ่า
แสดงว่าคุณแอมไม่ใช่คนที่เป็นเจ้าของโรเล็กนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ปฏิเสธนะตรงนี้เลยว่าไม่ใช่
ค่ะ เป็นเพื่อนกันค่ะ
โอเค
แต่เหมือนมีภาพ
เป็นไงครับพี่แอมพี่แอมแบบ
ภาพไปกินข้าวแล้วคล้ายๆหน้าคล้ายๆคุณแอมเนี้ยค่ะที่
ค่ะ
โอ้ยเราก็เจอกันพอสมควรนะคะ เจอกันบ่อยแต่ก็ไม่ไม่ได้บ่อยมากเพราะไม่ว่างตลอดขนาดนั้นหรอกค่ะ
ค่ะ
แต่ก็เจอกันบ้าง ก็เป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
ถ้าใช่คนไหนจะบอก เอ้ยยังไม่บอกตอนนี้หรอก
เออ
อีกหน่อยจะบอกค่ะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
แต่ตอนนี้ไม่ใช่ค่ะ
พี่อ้ำอะตอนนี้รู้สึกไงบ้างที่ทุกคนตามหารูปหนุ่มโรเล็กคนนั้นแบบว่า
เอ อครับ
นะ
จริงๆ ใครก็ใส่ได้ค่ะรุ่นนี้
อ่าหนุ่มปริศนา
บังเอิญว่าวันนั้นเราถ่าย เพราะว่ามันเหมือนกันค่ะ
อืมอืมอืมอ๋อ
เหมือนกันก็เลยถ่ายเล่นๆเฉยๆไม่มีอะไรค่ะ
โอ
ครับ
เหมือน
เค
วันนี้
เป็นซีรีส์เลยนะคะที่คนต้องติดตามตลอดแบบคนติดตามกันมากไง
เออ เหมือนคนในโลกไซเบอร์ค้นหาบ้าง
ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
ค้นหา
เออ
ร้อนได้เจอแน่ค่ะ
อ่า
แต่อย่างหนังสือพาดหัวไปแล้วว่า
มีใบ้ไหมฮะ
ว่าคนที่เหมือนไปกินข้าวด้วยคือหนุ่มคนใหม่ของคุณอ้ำเห็นรูปยังคะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไปกับเพื่อนทุกคนแล้วค่ะ
อืมอืมอืม
ถ้าว่างก็ไปกินข้าวไปกินปกติกินส้มตำชอบกินส้มตำใครอยู่แถวไหนก็
อืม
ตลอดอะค่ะ
อืมอืม
อย่างกับข่าวคุณโจแม่สายเขามีพูดถึงไหมครับสำหรับคนนั้นผู้ชายคนนั้นว่าเอ้ยจะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ จนจนพี่อ้ำต้องแบบอินสตาแกรม
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มี
ก็ไม่พูดถึงเลยครับ
เรากลัวไปกลัวไปเองว่าคนจะเข้าใจผิดกันไปเองค่ะ
อืมอืมอืม
พี่แอม
คือถ้าใช่อยากจะบอกว่าใช่คนนี้แหละแต่นี่มันไม่ยังไม่ใช่ค่ะ
เรากลัวแฟนตัวจริงจะเข้าใจผิดไหมเพราะว่าแบบคนก็จะค้นหามาเรื่อยๆทีละคนทีละคนอะไรอย่างเงี้ยพี่แอม
เออ
ก็ไม่อยากให้เขาเข้าใจผิดค่ะ เป็นยังไงเขาก็
เออ
อยู่ส่วนของเขาเนาะ
เขาตื่นตระหนกไหมคะพี่
ไม่ค่ะ
ตอนนี้ <laughs> โอเคเนาะแค่นี้
โอเคครับโอเคได้ขอบคุณพี่อ้ำครับ
ขอบคุณค่ะ เอาแล้วเอาไว้ที่ทำไมวะ ไม่เขียนไม่ได้